สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาทำตามคำขอครับ ท่านขอมาบอกว่าคำนวณ เลขลาวพัฒนาให้หน่อยได้ครับ ถ้าท่านขอมาผมก็จะคำนวณให้ครับ ถ้าไม่มีใครขอมาผมก็จะเฉยๆ ก็ งวดที่แล้วก็ ใครโชคดีก็ยินดีด้วยครับ ผมบอกหลายครั้งแล้วถ้าท่านตามสูตรไหนก็ตามสูตรนั้น บางทีเราลงไปหลายสูตร เพราะบางทีบางคนเขาก็ ไปตามสูตรใหม่ลืมสูตรเก่าอย่างเงี้ย แล้วเวลาเขาซื้อตามสูตรใหม่บางทีมันก็ไม่ออก มันก็บางทีมันก็จะมาตัวสองตัวอย่างเงี้ย แต่มันกลายเป็นเลขเด่นได้ครับ อย่างสูตรใหม่งวดที่แล้วก็ได้เลข0เลข1ก็มา เลข6ก็มา มันก็ได้หลายตัวอยู่ครับสำหรับสูตร ใหม่งวดที่แล้ว เดี๋ยวมาคำนวณสูตรนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสูตรนั่นเดี๋ยว จะลองดูแนวทางใหม่ครับ แต่ว่าก็จะคำนวณสูตรเดิมนั่นแหละ แต่ว่างวดที่แล้วมันได้ทั้ง0ทั้ง1เท่ากับว่าวิ่ง0วิ่ง1นี่ข้างบนนี่ยังไงก็ได้กินตังค์นะครับงวดที่แล้วถ้าใครชอบเลขวิ่ง มาครับคำนวณกันต่อ สำหรับสูตรนี้ ผมมีอะไรจะให้ท่านดู เวลาท่านดูฝั่งนี้แล้ว ผมอยากให้ท่านดูฝั่งนี้มั่งครับ เลขที่ผมคำนวณลงมาเนี่ย เห็นไหม มันไม่ใช่แต่มันจะเข้าแต่ไอ้2ตัวนี่อย่างเดียวนะครับ อย่างงวดที่แล้วมันออกอะไรครับ05ใช่ไหม เนี่ย005เนี่ยตรงนี้มันก็มีเนี่ยเห็นไหม50แล้วก็5เวลาท่านดูท่านดูให้แถวนี้ดูมั่งครับ ถ้าท่านชอบอันไหนท่านก็ลอง จับคู่ซื้อดู เพราะเลขลาวเนี่ยมันจะออกเลขซ้ำๆอย่างเงี้ยครับ เลขมันไม่ได้หนีไปไหนเหมือนกับเลข โอ้ยหวยรัฐบาลไทยเราเพราะเลขพวกนี้มันก็จะออกซ้ำๆงวดก่อนออก05อย่างเงี้ยมันออก50อีกแล้วนะเห็นไหม เลขมันจะออกกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย ดูดิครับ ตรงเนี้ย50เนี่ยตรงๆเลย2ตัวเนี่ยฝั่งนี้ครับ ถ้าท่านดูสูตรให้ท่านสังเกตดูฝั่งนี้ดูให้รอบครับ อันนี้ก็ได้50เหมือนกันเนี่ยเลข ตรงนี้นี่เห็นไหม ก็ได้3ตัวอยู่ขึ้น1 0 5 1 5 0ก็1ก็มาเด่น1กับ0ปกติแถวเนี้ยมันจะมีเลขเด่นของมันอยู่แล้ว เนี่ยแถว2แถวเนี่ยมันจะเป็นเลขเด่นเลยครับนี่2แถวนี่นะ คือมันจะมาตัวหนึ่งของมันอะ อย่างงวดนี้มาสองตัว นี่ อันนี้ก็เข้าไปที่3 6ล่างก็มา3 6ตรงนี้ก็มี อย่างนี้ได้7กับ8ก็มา7 5ข้างบน นี่ครับ แต่2ตัวเนี่ย มันมาล่างครับเนี่ยแถวนี้มาล่างตลอดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวครับขออนุญาตเปลี่ยนหน้าครับเพราะว่า เต็ม2สมุด2หน้าเต็มแล้วครับ งวดที่แล้วมันออก6 1 1 1 5 0ใช่ไหม ทีนี้เราก็เอาเลข นี่ครับ6บวก1นี่ได้7 1บวก1ได้2นี่ครับเอาเลข2ตัวนี้บวกกันก่อนแล้วก็มาเอาตัวนี้บวกอีกทีหนึ่ง ก็จะได้7 2 5นี่ครับ7บวก2ก็ได้9 2บวก5ก็ได้7 9บวก7ก็ได้16นี่ครับ เอา6บวก6บวก5ก็ได้11นี่ครับ วันนี้ได้เด่นตัวนี้ บวกออกมาได้อย่างนี้แล้วกันเราก็ เอา1มาตั้งครับ นี่ครับ แล้วก็ขีดเส้นเหมือนเดิม นี่ครับจะได้ตัวเด่นตัวเนี้ย2ตัวนี้งวดนี้ และตัวนี้บางทีมันก็มาเหมือนกันนะครับ ก็ได้เลขเด่น2กับ4ครับงวดนี้ มันลุ้นกันครับสำหรับเลขลาวพัฒนาพรุ่งนี้ครับ เลขเด่นคือ2กับ4ส่วน งวดที่แล้ว ให้ท่านดูฝั่งนี้ด้วยนะครับผม จะ ย้ำอยู่ว่าให้ดูฝั่งนี้ไว้มั่ง เพราะว่าเราคำนวณออกมาบางทีมันก็ได้เนี่ยครับ2ตัว3ตัวอย่างเงี้ย เด่น2ตัวนี่ครับ2กับ4ดูครับว่างวดนี้มันจะมาอีกไหมข้างล่างหรือมันจะขึ้นข้างบน นี่ครับเลขวิ่ง ใน2กับ4ก็ เอาไปลองพิจารณาดูครับ ส่วนตัวนี้ก็ได้9กับ7ตัวนี้ได้7 2 5อันนี้ได้1บวกลงมาก็ได้6นี่ครับ แต่ที่แน่ๆ2ตัวนี่ครับมาตัวหนึ่ง คลิปนี้ก็เอาเลข ลาวพัฒนาครับ ฝากทุกท่านแค่นี้ก่อนครับ ใครที่ขอมาผมก็คำนวณให้เรียบร้อยครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับขอบคุณครับ